สวัสดีครับ ขอนำท่านเข้าสู่ ตำนานลึกลับ ช่องบก มาถึงตอนที่ 3 นะครับ เส้นทางที่มองไม่เห็น เส้นทางเข้าสู่ช่องบก ไม่มีในแผนที่ราชการ ไม่มีเครื่องหมาย ไม่มีป้ายบอก ไม่มีรั้ว ไม่มีถนน นอกจากแผ่นดิน ที่นิ่งเงียบและลมหายใจของผืนป่า ที่เก่าแก่ เกินกว่าอาณาจักรใดๆจะใส่ชื่อมันลงไป หากจะหามันให้เจอ ต้องใช้แผนที่อีกชนิดหนึ่ง แผนที่ ของความเชื่อ แผนที่ของคำบอกเล่า และรอยเท้าคร่ำครึ จากผู้ที่ไม่เคยกลับมา ทองพันเดินตามเส้นทาง เลียบหุบเขา ผ่านกอไผ่ สูงท่วมหัว ลำธารบางแห่งแห้งกรัง ที่มีแต่กรวด ขาวเรียงราย ราวกับกระดูกเก่าถูกฝังไว้ ลึกเข้าไปในเงาทึบของต้นไม้สูงใหญ่ แล้วเขาก็พบ ช่องลึกลับนั้น มันเป็นช่องแคบระหว่างผาหินสองด้าน คล้ายแผลเป็นกลาง ภูเขา มองเผินๆก็เหมือนเพียงซอกหลืบในป่าธรรมดา ธรรมดา แต่หากยืนมองให้นานพอใจจะเริ่มบอกว่าบางสิ่ง บางอย่าง รออยู่ข้างใน บ่แม่นทุกคนสิมองเห็นเด้อช่องบกนะ คำเตือนครั้งเก่าก่อนย้อนกลับมาในหัวสมองของเขาอีกครั้ง ถ้าใจเจ้าบ่บริสุทธิ์ มีแต่ความอยากได้ ความโมโหโทสัน ช่องบกนั่นมันก็สิ หลบสายตาเจ้า แล้วก็หายไป เจ้าสิมองบ่เห็น ทันทีที่ทองพันย่างเท้าเข้าไป เสียงทุกอย่างรอบตัวก็เงียบลงกระทันหัน เงียบจนเหมือนโลกหยุดหายใจ ไม่มีเสียงลม ไม่มีเสียงนก ไม่มีเสียงของตนเอง เหลือเพียงเสียงหัวใจที่ยังเต้น แผ่วๆ และกลิ่นดินเก่าแก่ ปนกลิ่นไม้แห้ง ที่ราวกับไม่ได้ถูกแตะต้องมาหลายร้อยปี สองวันแรกเป็นไปอย่างเงียบงัน มีเพียงเสียงกิ่งไม้กรอบแกรบ ใต้ฝ่าเท้า เสียงชะนีบ้างตอนรุ่งสาง และเงาของกิ่งไม้ ที่ทอดทับกันเป็นรูปร่างประหลาด บางคราวคล้ายคนยืน บางคราวคล้ายมือที่ยื่นออกมาจากพุ่มไม้ข้างหน้า คืนที่สาม ทองพันสะดุ้งตื่นขึ้นกลางดึก เสียงนั้น เป็นเสียงแผ่วเบา มาจากความมืด ข้างนอก คำโบ คำโบเอ้ย เสียงเรียกนั้นไม่ใช่เสียงผี ไม่ใช่ เสียงสัตว์ มันคือเสียงคนเรียกชื่อพ่อ ของเขา เสียงที่เขาเคยได้ยินตอนยังเด็ก ตอนพ่อ หอบฟืนเข้าบ้าน ตอนพ่อกระซิบปลุกเขา ไปดูดาว หาง หลังบ้าน เขาลุกขึ้น ยืนฟังอยู่นานจนแน่ใจว่ามันไม่ใช่ความฝัน หรือบางที อาจเป็นฝันที่หลุดเข้าไปในโลก ความจริง นั่นอาจเป็นเสียงของ ปู่หมื่นก็เป็นได้ คืนวันที่สี่ เขาไม่ฝันถึงเสียงใดๆอีกต่อไป แต่เขาฝันถึงภาพ ภาพจากวัยเยาว์ที่คมชัดเกินกว่าจะเป็นแค่ความทรงจำ เขาฝันว่าตัวเอง นั่งอยู่บนขอนไม้หน้าวัด พ่อกำลัง กัดฟืน แม่กำลังตะโกนเรียก ให้เขามาอาบน้ำ และกินข้าว เขาวิ่งพลางหัวเราะ วิ่งออกจากลานวัด ท่ามกลางกลิ่นดอกจำปาที่ลอยล่องอยู่ในอากาศ ในฝันนั้น พ่อคำบุ ยังหนุ่มแน่น แม่สารก็ยังสาวสวย ตัวเขายังไร้ร่องรอย แผล จาก ชีวิต และที่สำคัญ ทุกอย่างชัดเจนจนเขาเริ่มไม่แน่ใจว่า สิ่งที่อยู่เบื้องหน้าของเขา คือความจริง หรือ สิ่งที่อยู่ ในฝันนั้นต่างหากคือชีวิตที่แท้จริง พ่อแม่ พวกเจ้าทั้งสองบ่แม่นตายไปแล้วบ่ เขาตื่นขึ้นพร้อมเหงื่อเย็นเฉียบ และพบว่าทุกอย่างรอบตัวนิ่งสนิท หมอกหนาเริ่มปกคลุม ต้นไม้เริ่มแปลกตา กอไผ่ที่เคยเห็นเมื่อวานดูเหมือนจะสลับทิศทางกันให้สับสนไปหมด ทองพันไม่รู้ว่าเดินมาไกลแค่ไหน หรือที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ายังอยู่ในโลกเดิมหรือเปล่า ช่องบกเริ่มเผยตัวตนออกมาทีละน้อย ทีละน้อย ไม่ใช่ด้วยเสียงหรือด้วยภาพ แต่มันเป็นการทำให้ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป โปรดติดตามตอนที่สี่ วังวนแห่งอดีต ในเร็วๆนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่กรุณาติดตามและเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยดีเสมอมา เอาละครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อน จงโชคดี มีชัยพบความสุขความเจริญกันทุกทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ